อ่ะคราวนี้นะครับเป็นการเรียนออนไลน์ครั้งที่5นะครับแต่ว่าเป็นการเช็คชื่อครั้งที่6นะครับเรียนออนไลน์ครั้งที่5แต่ว่าเราจะเช็คชื่อกันครั้งที่6นะครับ ใครที่ยังไม่ส่งงานนะครับก็จัดการตัวเองนะครับส่งงานส่งอะไรให้เรียบร้อย อ่ะโอเคครับเดี๋ยวให้พวกเราแคปหน้าจอไว้นะครับ จะจดไว้ก็ได้แคปหน้าจอไว้ก็ได้นะครับ วันนี้เรามีคำถามอยู่แค่8ข้อฉะนั้นมันก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ไม่ค่อยเยอะเนื้อหาจะไม่ค่อยเยอะนะครับวันนี้โอเคอ่ะคราวนี้ช่วงหนึ่งของ DNA เนี่ยไอช่วงหนึ่งเนี่ยสมมติว่าเราตัดมาปุ๊บแค่นี้ เราเรียกมันว่ายีนนะครับเราเรียกมันว่ายีน ยีนแต่ละช่วงเนี่ยจะควบคุมลักษณะที่แสดงออกมาอย่างใดอย่างหนึ่งนะใน DNA นั้นยีนนะครับจะควบคุมลักษณะอย่างใดอย่างหนึ่งเช่น ในโครโมโซมของเราเนี่ยมียีนสีผิวนะครับยีนสีผิวทุกคนมียีนสีผิวอยู่แล้วแหละคนที่มียีนตัว A เนี่ยก็คือสีผิวจะผิวดำ แต่ถ้าใครเป็น A เล็กตัวนี้ นะครับสีผิวก็จะเป็นสีผิว ขาวแต่ว่าถูกควบคุมโดยยีน A โอเคไหม ถูกควบคุมโดยยีน A ฉะนั้นยีน A เนี่ยจะควบคุมของในส่วนของสีผิวเหมือนกันถ้าใน DNA นะครับมียีนตัวที่2เนี่ยเป็นยีนที่ควบคุมความสูงเราเรียกว่ายีน T แล้วกันนะยีน T ก็จะควบคุมอยู่2อย่างนะครับก็คือที่เป็น T ใหญ่ก็คือเป็นลักษณะสูง T เล็กก็จะเป็นเตี้ย โอเคไหมครับ ฉะนั้นยีนจะทำหน้าที่ควบคุมลักษณะอย่างใดอย่างหนึ่งเฉพาะของมันในส่วนของ DNA ในเส้น DNA นี้นะครับนะยีนจะควบคุมลักษณะอย่างใดอย่างหนึ่งนะหนึ่งยีนจะมีได้2แอลลีลนะครับหนึ่งยีนจะมีอยู่2แอลลีลนะครับเป็น homologous chromosome homologous chromosome ตอนนี้นะครับ สิ่งมีชีวิตที่มีโครโมโซมเป็น2ชุดนะครับซึ่งมนุษย์เรามีโครโมโซมเป็น2ชุดอย่างที่ครูบอกไปนะครึ่งหนึ่งของพ่อครึ่งหนึ่งของแม่นะครับ ยีนแต่ละตำแหน่งนะเมื่อกี้ครูพูดถึงยีนนะยีนแต่ละตำแหน่งบน homologous chromosome เนี่ย2แอลลีลเนี่ยแอลลีล1มาจากพ่ออีกแอลลีล1มาจากแม่ซึ่งจะอยู่ในรูปแบบเดียวกันหรือต่างกันก็ได้นะครับ อ่ะคราวนี้ ตัวนี้ต่อมา เมื่อมีการสร้างเซลล์สืบพันธุ์นะเซลล์สืบพันธุ์ก็จะมี2อย่างก็คือเซลล์ไข่กับเซลล์สเปิร์มใช่ไหมเมื่อ มีการสร้างเซลล์สืบพันธุ์นะครับแอลลีนที่อยู่กันเป็นคู่ในแต่ละ homologous chromosome เนี่ยจะแยกจากกัน ไปสู่เซลล์สืบพันธุ์แต่ละเซลล์เมื่อมีการปฏิสนธินะครับลักษณะของพ่อและแม่จะมีการถ่ายทอดไปยังลูกผ่านทางเซลล์สืบพันธุ์ ฉะนั้นเนี่ยไอสเปิร์มเนี่ยจะต้องมีเท่าไหร่ครับของพ่อมาครึ่งหนึ่งคือเท่าไหร่ครับของพ่อ คือ
23
23แท่งใช่ไหมของแม่ก็คือ23แท่ง
3
23แท่งรวมกันมันจะได้เป็น 4 16อันนี้คือเป็นไซโกตแล้วจะเริ่มแตกตัวแตกเซลล์เป็นมนุษย์แล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยเมื่อมีการสร้างเซลล์สืบพันธุ์โอเคไหมแอลลีนแอลลีนนะครับแอลลีนแอลลีนคือลักษณะสูงลักษณะเตี้ยเมื่อกี้ลักษณะดำลักษณะขาวเมื่อกี้ที่เข้าคู่กันในแต่ละโฮโมโลกัสโครโมโซมเนี่ยจะแยกออกจากกันไปสู่เซลล์สืบพันธุ์ในแต่ละเซลล์ นะครับถ้ามีสูงก็อยู่ตรงนี้สูงอยู่ตรงนี้ขาวมันก็จะแยกออกไปเข้าไปหาคู่กับถ้าแม่มีสูงถ้าแม่มีขาวมันจะเข้าคู่กัน นะมันจะเข้าคู่กันนะครับมันจะเข้าคู่กันเราเรียกว่า โฮโมโลกัสโครโมโซม นะครับ จากพ่อกับจากแม่ถ่ายทอดไปยังลูกนะ ตัวนี้พอเข้าใจไหม เข้าใจพอเข้าใจไหม โครโมโซมมันอยู่กันเป็นคู่ใช่ไหมอย่างที่ครูบอกใช่ไหมครับโครโมโซมอ่ะมันอยู่กันเป็นคู่คู่ แต่ละคู่อ่ะที่มันอยู่กันนะไอ้ที่มันอยู่กันเป็นคู่เราเรียกว่าโฮโมโลกัสโครโมโซม โอเคไหมมีตำแหน่งของแอลลีนเหมือนกันมีตำแหน่งของ ยีนที่เป็นยีนสูงอ่ะสมมติว่าพ่อมียีนสูงแม่มียีนสูงอ่ะแต่ว่าพ่อเนี่ยได้สูงแบบ ทีใหญ่ก็คือตัวใหญ่ตัวสูงส่วนแม่ได้สูงแบบทีเล็กไอ้โครโมโซมนี้มันจะมาเข้าคู่กันพอดี โอเคไหมครับ โครโมโซมที่เป็นยีนสูงเนี่ยจะมาเข้าคู่กันพอดีนะเราเรียกว่า โครโมโซมที่เข้าคู่กันเนี่ยคือเป็นโฮโมโลกัสโครโมโซมนะครับ อ่ะคราวนี้เรามาดูครับ อย่างที่ครูบอกไปเมื่อกี้ในโครโมโซมของเราเนี่ยอยากเห็นไหมเห็นตรงนี้ไหมโครโมโซมเห็นไหมเห็น T ใหญ่กับ T เล็กไหมครับตัวนี้คือแอลลีนแอลลีนตัวนี้เหมือนกันไหมแอลลีนตัวนี้เนี่ยควบคุมT ใหญ่กับ T เล็กเนี่ยควบคุมอะไร ที่ครูบอกไปเมื่อกี้
ควบคุม
ความสูง
ส่วนสูง
ความสูงนะควบคุมความสูงฉะนั้นเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยเป็น เขาเรียกว่าเป็นยีนควบคุมความสูงเหมือนกันเข้าคู่กันเห็นไหมมันอยู่คู่กันเราเรียกไอ้ตัวเนี้ยว่าโฮโมโลกัสโครโมโซมไอ้โครโมโซมที่มันเข้าคู่กันเนี่ยมันเห็นว่าเห็นไหมเห็น T ใหญ่ T เล็กใช่ไหมครับ R ใหญ่ R เล็กเห็นไหมเห็นตัว S ใหญ่ S เล็กแล้วก็ตัว G ใหญ่ G เล็กพวกเนี้ย มาเข้าคู่กันไอ้ตัวเนี้ยเวลามันมาอยู่คู่กันเนี่ยโครโมโซมมันอยู่กันเป็นคู่ฉะนั้นเนี่ยจะเป็นคู่หนึ่งฝั่งของพ่ออีกคู่หนึ่งฝั่งของแม่ โครโมโซมมันจะเข้าคู่กันเรียกว่าโฮโมโลกัสโครโมโซมตำแหน่งที่เหมือนกัน แอลลีนที่เหมือนกัน นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็น T ใหญ่กับ T ใหญ่เหมือนกันก็ได้เป็น T ใหญ่กับ T เล็กก็ได้ แต่ว่าควบคุมโดยยีนเดียวกันก็คือยีนความสูงนะครับโดยเซลล์สืบพันธุ์แต่ละเซลล์นะครับจะมีเพียง1แอลลีน1แอลลีนนะที่1แอลลีน จะมาเข้าคู่กับแอลลีนที่ตำแหน่งเดียวกันของอีกเซลล์สืบพันธุ์หนึ่งจนเกิดเป็นจีโนไทป์และฟีโนไทป์ ตอนนี้เรามีคำศัพท์เพิ่มแล้วนะ รูปนี้นะครับฝั่งขวามือด้านบนเนี่ย เป็นโครโมโซมของมนุษย์ใช่ไหมที่มันอยู่กันเป็นคู่ๆนะครับเป็นคู่ๆเราจะเห็นว่าไอ้ขีดของแต่ละตัวเนี่ยหรือแม้แต่ตัวแดงๆเนี่ย มันคือลักษณะที่แสดงออกมาอันเดียวกัน ถ้ายีนตัวเนี้ย แอลลีนตัวเนี้ยเหมือนกันเข้าคู่กันเราเรียกว่า homologous chromosome นะครับควบคุมความสูงเหมือนกันอย่างเงี้ยหรือว่า คู่ที่1เนี้ยไอ้สีแดงๆควบคุมการมีลักยิ้มอย่างเงี้ย มันจะเข้าคู่กันโครโมโซมมันจะเข้าคู่กันเรียกว่า homologous chromosome นะครับคือโครโมโซมที่เป็นคู่ นะครับที่เป็นคู่เหมือนกัน มียีนนะครับมียีนที่ควบคุมลักษณะเดียวกันอยู่บนตำแหน่งเดียวกันกับโครโมโซมนะครับที่เป็นคู่ คราวนี้ครับคำศัพท์ เดี๋ยวก่อนที่เราจะเข้าไปเรียนนะครับซึ่งวันนี้เรายังไม่ได้เข้าประเด็นอะไรเลยให้เรารู้จักคำศัพท์ก่อน นะครับให้เรารู้จักคำศัพท์ก่อนนะครับเรายังไม่ได้เข้าไปประเด็นเนื้อหานะครูจะสอนแค่ คำศัพท์ที่เราต้องรู้ก่อนนะครับ ตัวที่1ครับ ครูบอกไปแล้ว homologous chromosome มันอธิบายมาตั้งแต่3คู่เมื่อกี้ละ3สไลด์เมื่อกี้นะครับก็คือเป็นโครโมโซมจากพ่อแล้วก็จากแม่ ตัวอย่างเช่น โครโมโซมที่มาเข้าคู่กันเนี่ยเรียกว่า homologous chromosome นะครับเช่น ตำแหน่งตัวเนี้ยตำแหน่งสีฟ้าเนี่ย ตำแหน่งสีฟ้าตัวเนี้ยนะครับตำแหน่งสีฟ้าตัวเนี้ยนะครับอันนี้ของพ่อ อันนี้เป็นของแม่ ยีนที่ควบคุม T ครูบอกไปว่าคือความสูงใช่ไหม โครโมโซมที่ควบคุมความสูงมีแอลลีน T ตัวนี้มาเข้าคู่กันนะครับเป็นตำแหน่งที่ควบคุมความสูงอย่างเงี้ย หรือโครโมโซมต่อมาที่มีแอลลีนเป็น B เป็น B นะครับแต่ว่าของแม่เป็น B เล็กกับ B เล็กนะครับตัวนี้เขาบอกว่าควบคุมตำแหน่งของสีผมนะ หรือแม้แต่กระทั่งถ้าเป็นของพ่อเป็น A เล็กA เล็ก แล้วก็ของแม่เนี่ยจะเป็น A ใหญ่กับ A ใหญ่ซึ่ง A ควบคุมลักษณะของสีตานะครับเอาง่ายๆก็คือ homologous chromosome จะเป็นตำแหน่งของยีนตำแหน่งของยีนที่ควบคุมลักษณะต่างๆที่เหมือนกันมาเข้าคู่กันตัวนี้เลย แอลลีนนะครับแอลลีน แอลลีนคือแอลลีนเนี่ยคือรูปแบบของยีนเขียนแทนด้วยภาษาอังกฤษนะครับเป็นลักษณะที่แสดงออกของยีนแต่ละยีนนะลักษณะที่แสดงออกของยีนแต่ละยีนนะครับโดย1ยีนสามารถมีได้หลายรูปแบบนะ1ยีนมีได้หลายรูปแบบช่วงหนึ่งของ DNA มันคือยีนใช่ไหม ช่วงหนึ่งของ DNA มันคือยีนครับซึ่งถ้าเป็นช่วงนี้ครูบอกให้เป็นยีน A ยีน A ตัวนี้ควบคุมสีผิวดำกับสีผิวขาวโอเคไหม ซึ่งจะมีแอลลีน A กับ A เล็กแอลลีน A ใหญ่กับ A เล็ก A ใหญ่กับ A เล็กเนี่ยคือยีนเดียวกันไหมถามก่อน คือยีนตัวเดียวกันไหม L
ยีนเดียวกันครับ
ยีนตัวเดียวกัน ยีนตัวเดียวกันแต่มันจะแสดงออก ไม่เหมือนกันเฉยๆ นะครับยีนตัวเดียวกันนะครับควบคุมสีผิวเหมือนกันเป็นยีนตัวเดียวกันสามารถเข้าคู่กันได้สามารถเข้าคู่กันได้ ตอนนี้คือแอลลีนอยู่นะอยู่ที่คำว่าแอลลีนแอลลีนคือสัญลักษณ์ที่เราเขียนเป็นตัวภาษาอังกฤษที่ใหญ่ที่เล็กควบคุมลักษณะ ความสูงถ้าเป็นตัว T ถ้าเป็นยีน T มีแอลลีน T ใหญ่กับ T เล็ก ถ้าเป็นแอลลีนที่เป็นควบคุม สีผิวครูให้เป็นยีน A มีแอลลีน2อย่างคือ A ใหญ่กับ A เล็ก โอเคไหมครับ แอลลีนนะครับแบ่งได้2ประเภทนะครับแอลลีนแบ่งได้2ประเภทคือแอลลีนเด่นกับแอลลีนด้อย เมื่อกี้น่าอย่างที่ครูพูดไปนะแอลลีนก็คือสัญลักษณ์ที่เราเขียนด้วยภาษาอังกฤษฉะนั้นเราจะแบ่งแอลลีนเป็น2ประเภทก็คือแอลลีนเด่นกับ แอลลีนด้อย นะครับแอลลีนเด่นกับแอลลีนด้อย นะ แอลลีนเด่นตัวนี้กับแอลลีนด้อยนะครับ แอลลีนเด่นนะครับก็คือ dominant allele ตัวนี้เป็นลักษณะที่แสดงออกมาเพียง1แอลลีนก็ได้นะครับเราจะเห็นลักษณะของมันเพียง1แอลลีนก็ได้นะครับเขียนแทนด้วยอักษรตัวใหญ่นะอักษรตัวใหญ่นะตัวเช่น A มีลักยิ้มสมมติว่า A ให้มีลักยิ้ม B ให้เป็นผมหยักนะ T ให้เป็น สูงสูง <laughs> เป็นความสูงเป็นความสูงเนี่ยต่อมาครับ แอลลีนด้อย recessive allele นะครับแอลลีนด้อยเป็นลักษณะที่แสดงออกมาเมื่อมีแอลลีนด้อย2แอลลีนอยู่ด้วยกันนะครับอยู่ด้วยกันนะ2แอลลีน เขียนแทนด้วย ตัวเล็ก เช่น A เล็กนะครับ A เล็กA ใหญ่พูดถึงการมีลักยิ้ม A เล็กถ้าใครมี A เล็กก็คือไม่มีลักยิ้มแต่ต้องมี2แอลลีนนะครับต้องมี A เล็กกับ A เล็กอยู่ด้วยกัน จะไม่มีลักยิ้มนะครับหรือเป็น B เล็กตัวนี้ B ใหญ่ก็คือผมหยัก B เล็กก็คือจะเป็นผมตรงนะครับส่วน T ใหญ่ก็คือเป็นส่วนของตัวสูงนะครับ T เล็กก็จะเป็นในส่วนของตัวเตี้ยนะครับตัวเตี้ยฉะนั้นนะครับแอลลีนเด่นเนี่ยมันจะข่มแอลลีนด้อยเสมอนะแอลลีนด้อยเสมอนะครับแอลลีนเด่นจะข่มแอลลีนด้อยเสมอ คำศัพท์ต่อมาครับจีโนไทป์นะครับตัวนี้นะแคปหน้าจอไปนะ จีโนไทป์ตัวนี้นะครับก็คือรูปแบบของยีนที่เข้าคู่กัน หรือรหัสของแอลลีน ที่เข้าคู่กันเป็นการแสดงออกของยีนที่ควบคุมลักษณะของสิ่งมีชีวิต รูปแบบของยีนนะหรือว่ารหัสของแอลลีนเมื่อกี้อย่างที่ครูบอกไปรหัสของแอลลีนตัวอย่างเช่นครับตัวอย่างเช่น ยีนที่ควบคุมความสูงก็คือแอลลีน เราแบ่งเป็นแอลลีน T ใหญ่ก็คือตัวสูงนะครับกับ T เล็กก็คือตัวเตี้ย นะครับจะมีจีโนไทป์ได้3รูปแบบจะมีจีโนไทป์ได้3รูปแบบคือ1ครับ T ใหญ่กับ T ใหญ่ 2เป็น T ใหญ่กับ T เล็ก3เป็น T เล็กกับ T เล็ก ณตอนนี้ทันไหม อันนี้คือจีโนไทป์นะ เมื่อไหร่ที่แอลลีนมาเข้าคู่กันอาจเป็น T ใหญ่ T เล็ก T เล็ก T เล็ก T ใหญ่ T ใหญ่เราเรียกว่า genotype โอเคไหม หรือยีนที่ควบคุมลักษณะสีผม ก็จะมีแอลลีนเราให้เป็นยีน A A ให้เป็นสีผมดำส่วน A เล็กให้เป็นสีทองอย่างเงี้ยก็จะมีจีโนไทป์อยู่3รูปแบบเหมือนกันก็คือ A ใหญ่กับ A ใหญ่ A ใหญ่กับ A เล็ก A เล็กกับ A เล็กมีใครให้มากกว่านี้ไหมมีใคร แยกได้อย่างอื่นไหม มีใครแยกได้อย่างอื่นไหมนอกจาก3อย่างนี้ ไม่มีนะมีแค่3อย่างนะครับมีแค่3รูปแบบนะครับจีโนไทป์ที่จะได้นะครับถ้าเราเอาแค่แอลลีนที่ยีนที่ควบคุมลักษณะเดียวเราจะแบ่งเป็นได้3รูปแบบโอเคไหม นั่นคือ
โอเคครับ
เราเรียกมันว่าจีโนไทป์นะครับเรียกมันว่าจีโนไทป์ คราวนี้ครับคำต่อมาคำว่า homozygous นะครับ homozygous คือพันธุ์แท้ พันธุ์แท้นะพันธุ์แท้เป็นยังไง homozygous นะครับเป็นการรวมตัวของจีโนไทป์ที่มีแอลลีนเหมือนกันทั้งสอง แอลลีนเหมือนกันทั้งสองเช่นนะครับถ้าเป็น T ใหญ่กับ T ใหญ่เราเรียกว่า homozygous โอเคไหม ไอ T ใหญ่กับ T
โอเคครับ
ใหญ่กับ T ใหญ่เรามันคือจีโนไทป์ใช่ไหมครับ มันคือจีโนไทป์ใช่ไหมเมื่อไหร่ที่จีโนไทป์เหมือนกันเมื่อไหร่ที่จีโนไทป์เหมือนกันเราจะเรียกอีกหนึ่งอย่างหนึ่งว่าเป็น homozygous
โฮโมไซกัส
หรือถ้าเป็น T เล็กกับ T เล็กนะครับก็เป็น homozygous เช่นเดียวกันT ใหญ่กับ T ใหญ่เราเรียกว่าเด่นพันธุ์แท้ เพราะว่า homozygous คือพันธุ์แท้ โอเคนะครับซึ่ง T ใหญ่กับ T ใหญ่นี่มีลักษณะเป็นแอลลีนเด่นหรือด้อย T ใหญ่กับ T ใหญ่เป็นแอลลีนเด่นแอลลีนเด่นมาเข้าคู่กันมันคือ
เด่นครับ
homozygous ก็คือพันธุ์แท้เราเรียกมันว่าเด่นพันธุ์แท้ แล้วก็เมื่อไหร่ที่ T เล็กกับ T เล็กT เล็กกับ T เล็กเนี่ยเป็นแอลลีนเด่นหรือด้อยครับ
ด้อยครับ
ด้อยT เล็กกับ T เล็กก็เป็น homozygous เช่นเดียวกันแต่ว่าเป็นพันธุ์แท้ที่เป็นด้อยพันธุ์แท้ โอเคไหม ด้อยพันธุ์แท้ฉะนั้น homozygous จะมีอยู่2แบบที่จะมีพันธุ์แท้อยู่2แบบ แบบที่เป็นตัวใหญ่กับตัวใหญ่รวมกันเนี่ยเราเรียกว่าเด่นพันธุ์แท้ ส่วนตัวเล็กกับตัวเล็กอยู่ด้วยกันเหมือนกันเนี่ยก็คือด้อยพันธุ์แท้ โอเคไหม ส่วนอีกตัวหนึ่งคือ heterozygous heterozygous มีคำศัพท์เพิ่มขึ้นมาแล้วนะเพิ่มมาอีก2คำนะจากเมื่อกี้ heterozygous ก็คือพันทาง พันทางพันทางก็คือ แอลลีนเด่นกับแอลลีนด้อยมาอยู่ด้วยกันโอเคไหมครับแอลลีนเด่นกับแอลลีนด้อยมาอยู่ด้วยกันเราเรียกว่ามันเป็น heterozygous ก็คือพันทางนั่นเอง คือแอลลีนต่างกัน นะมาอยู่ด้วยกัน แต่ว่าเป็นยีนตัวเดียวกันนะ ต่างกันก็คือต่างกันแค่ตัวเล็กกับตัวใหญ่ น่าจะคำศัพท์สุดท้ายแล้วมั้ง ต่อมาคือคำว่า phenotype นะ phenotype นะครับ phenotype phenotype ก็คือลักษณะที่สิ่งมีชีวิตแสดงออกมาให้เราเห็นนะให้ตาเราเห็นนะ phenotype เนี่ยคือให้ตาเราเห็นว่า เป็นลักษณะแบบไหนโดยเกิดจากจีโนไทป์รูปแบบต่างๆโดยเกิดจากจีโนไทป์รูปแบบต่างๆอ่ะ ตอนนี้งงไหม จีโนไทป์ฟีโนไทป์คือสิ่งที่มันปรากฏออกมาให้เราเห็น ซึ่งมันเกิดจากจีโนไทป์ งงไหม อ่ะ
ครับ
ถ้า T ใหญ่อยู่กับ T ใหญ่ T ใหญ่กับ T ใหญ่คือจีโนไทป์ถูกต้องไหมแอลลีนเข้ากันนะคือจีโนไทป์แต่สิ่งที่มันส่งผลออกมามันเรียกว่าฟีโนไทป์
ฟีโนไทป์
ฉะนั้น T ใหญ่กับ T ใหญ่ที่อยู่ด้วยกันเนี่ยส่งผลให้มันมีลักษณะเตี้ยหรือสูง
ตัวสูงตัวสูงครับ
ตัวสูง ไอตัวสูงนั่นแหละมันคือฟีโนไทป์ ถ้าครูบอกว่ายีนทั้ง3รูปแบบมันเข้าคู่กัน จากตาราง T ใหญ่กับ T ใหญ่คือจีโนไทป์ คือแอลลีนมาเข้าคู่กัน T ใหญ่กับ T ใหญ่ตัวเนี้ย ซึ่งผลออกมาของฟีโนไทป์เราจะเห็นว่า ได้เป็นตัว สูง นะครับใครที่มี T ใหญ่กับ T ใหญ่มีอยู่ในยีนเนี่ยยีน T ใหญ่กับ T ใหญ่ก็จะเป็นตัวสูง นะต่อมาครับจีโนไทป์ที่เป็น T ใหญ่กับ T เล็ก เป็น heterozygous เนี่ย ฟีโนไทป์จะเป็นอะไรครับเป็นตัว สูงเช่นเดียวกันเพราะว่าแอลลีนเด่นมันข่มอะไรครับข่ม
สูง แอลดิมด้อย
แอลลีนได้อยู่นะครับซึ่งตัวนี้มันเป็นพันธุ์แท้หรือพันทาง พันธุ์แท้หรือพันทาง
ครับ
เป็นพันทาง อันนี้เป็นอะไรพันธุ์แท้หรือพันทาง
พันธุ์แท้
เป็นด้อยพันธุ์แท้จีโนไทป์ที่เป็นด้อยพันธุ์แท้นะครับจีโนไทป์ที่เป็นด้อยพันธุ์แท้
นี่ด้อยพันธุ์
จะได้ฟีโนไทป์เป็นตัวไหนครับ
เตี้ยครับ
T เล็กกับ T เล็กได้ฟีโนไทป์เป็นตัวเตี้ย ตัวเนี้ยพอถึงตัวเนี้ยพอจะเข้าใจไหม นี่คือตารางการบ้านของเราข้อสุดท้าย แคปหน้าจอไว้แคปหน้าจอไว้ จะให้ทำไอ้ตัวเนี้ย
ครูอันนี้ไม่ต้องเขียนใช่ไหมเราไปทำแบบ8ข้อ
ใช่8ข้อต่อจากแบบฝึกหัดที่ให้ไป นะครับต่อจากแบบฝึกหัดที่ไปไอ้ตัวเนี้ย ทดสอบก่อน เห็นไหมเนี่ยลักษณะของฟีโนไทป์จงเขียนลักษณะของฟีโนไทป์จากจีโนไทป์ที่กำหนดให้การเข้าคู่กันของแอลลีนเราเรียกมันว่าจีโนไทป์นะครับพอมันเข้าคู่กันก็ผลที่ได้นะครับผลที่ได้มันคือฟีโนไทป์ถ้าเป็น AA เนี่ยเราจะตอบว่ายังไงฟีโนไทป์คืออะไร AA
ผมหยักครับ
อยาก
ผมอยากอุ้ยได้นี่เข้าใจนะนี่ใช่ไหมเนี่ยโอเคเนาะ
โอเคจ้า ครูออกได้เลยใช่ไหม
ครับหัวหน้าบอครับเชิญ
นักเรียนทำความเคารพ
สวัสดี
ขอบคุณค่ะ
เรียนตั้งนานไม่พูดมาพูดตอนนี้